สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับวันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 สำหรับวันนี้นะครับมีตารางการโอนเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับก็ได้รับการโอนเงินเข้ารัวๆกันไปแล้วนะครับทั้งเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาทแล้วก็เงินส่วนต่างข้าวประกันรายได้พี่น้องเกษตรกร ข้าว5ชนิดนะครับซึ่ง โอนรอบแรกก็คืองวดที่1ถึงงวดที่6นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็แฮปปี้กันหลายพื้นที่นะครับทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ข้าว5ชนิดนะครับหรือประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว5ชนิดนะครับประกาศออกมาแล้วจากกรมการค้าภายในนะครับโดยที่เพจของกรมการค้าภายในได้อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 นะครับซึ่งประกาศเกณฑ์กลางออกมาแล้วนะครับสำหรับเกณฑ์กลางนี้นะครับก็คือเกณฑ์กลางงวดที่7นั่นเองนะครับมาดูกันนะครับว่า เกษตรกรท่านใดแจ้งเก็บเกี่ยววันไหนจัดอยู่ในงวดที่7นะครับแล้วก็ราคาในส่วนของราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวแต่ละชนิดนั้นเป็นอย่างไรเบื้องต้นนะครับแอดมินขอแสดงความดีใจกับพี่น้องเกษตรกรที่ อยู่ในส่วนของข้าวหอมมะลินะครับในการเพาะปลูกนะครับก็ได้ส่วนต่างเยอะที่สุดนะครับและในส่วนของงวดที่7นี้นะครับก็โอนได้ทั้งประเทศนะครับถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านใดที่แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่อยู่ในงวดที่7นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันเลยครับ สำหรับเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับทางกรมการค้าภายในได้ประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างให้ราคาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ปี 2565/66 งวดที่7เนี่ยประกาศออกมาแล้วนะครับโดยที่แอดมินขอชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของหลักเกณฑ์ก่อนนะครับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวนะครับทางรัฐตั้งเอาไว้ปี 2565/66 ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาท รายละไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 14,000 บาท รายละไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีตันละ 11,000 บาท รายละไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาท รายละไม่เกิน 30 ตัน และข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาท รายละไม่เกิน 16 ตัน ทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้คือหลักเกณฑ์เงินประกันรายได้นะครับที่รัฐตั้งเอาไว้นะครับทีนี้ มาดู ปริมาณผลผลิต ต่อไร่นะครับของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการโดยรัฐเป็นคนกำหนดนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการจ่ายเงินชดเชยจากพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรและผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ต่อเนื้อที่เก็บเกี่ยวระดับประเทศนะครับของข้าวแต่ละชนิดเฉลี่ย3ปีดังนี้ก็คือ ข้าวเปลือกหอมมะลิ360กิโลกรัมต่อไร่ครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่428กิโลกรัมต่อไร่ข้าวเปลือกปทุมธานี678กิโลกรัมต่อไร่ข้าวเปลือกเจ้า600กิโลกรัมต่อไร่ข้าวเปลือกเหนียว388กิโลกรัมต่อไร่ครับนี่คือในส่วนของ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่นะครับสำหรับข้าวแต่ละชนิดนั่นเองครับ ทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของ การคำนวณนะครับคำนวณการจ่ายเงินเดี๋ยวแอดมินจะอธิบายให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับ เรามาดูกันครับสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง กรมการค้าภายในประกาศผ่านเพจ Facebook แล้วนะครับสำหรับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างข้าว ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2565/66 ซึ่งจัดเป็นงวดที่ 7 นะครับย้ำซึ่งจัดเป็นงวดที่ 7 และธกส.จะดำเนินการโอนเงินให้ภายใน 3 วันทำการหลังจากประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงก็คือวันนี้นะครับประกาศแล้ววันที่ 25 พฤศจิกายน 65 ประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 7 แล้ว ตามนี้นะครับข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้นไม่เกิน 15% ครับสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 พฤศจิกายน 65 ย้ำสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 พฤศจิกายน 65 ท่านจะจัดอยู่ในงวดที่ 7 นะครับ โดยที่ รายละเอียด จ่ายเงินส่วนต่างข้าวตามนี้ครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศออกมาแล้ว 14,110.47 บาทต่อตันทีนี้นะครับราคาประกันของรัฐอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตันเพราะฉะนั้นนะครับข้าวเปลือกหอมมะลินะครับของงวดที่ 7 นี้จะได้ส่วนต่างอยู่ที่ 889.53 บาทต่อตันได้เยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับในงวดที่ 7 นะครับสำหรับข้าวหอมมะลินะครับต่อมาครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศออกมา 13,514.75 บาทต่อตัน ราคาประกันรายได้อยู่ที่ 14,000 บาทต่อตันบวกลบแล้วนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่จะได้ส่วนต่างงวดที่ 7 ก็จะได้ 485.25 บาทต่อตันครับนี่คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่งวดที่ 7 ครับต่อมาครับข้าวเปลือกปทุมธานีครับข้าวเปลือกปทุมธานีนั้นราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงของงวดที่ 7 คือ 1,590.24 บาทต่อตัน โดยที่ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาประกันรายได้อยู่ที่ 11,000 บาทต่อตันนะครับเพราะฉะนั้นบวกลบแล้วนะครับ จะเหลือส่วนต่างในงวดที่ 7 ก็คือ 409.76 บาทต่อตันครับสำหรับข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ อันนี้เป็นงวดที่ 7 ต่อมาครับข้าวเปลือกเจ้าครับข้าวเปลือกเจ้าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงของงวดที่ 7 อยู่ที่ 185.75 บาทต่อตัน เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับข้าวเปลือกเจ้านะครับมีราคาประกันรายได้อยู่ที่ 10,000 บาทต่อตันเอาบวกลบกันนะครับข้าวเปลือกเจ้าจะเหลือส่วนต่างในงวดที่7อยู่ที่ 614.27 บาทต่อตันครับนี่คือข้าวเปลือกเจ้านะครับ และขอแสดงความเสียใจกับข้าวเปลือกเหนียวนะครับสำหรับในงวดที่7นี้นะครับข้าวเปลือกเหนียวราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 12,108.99 บาทต่อตันซึ่งราคาประกันรายได้ของข้าวเหนียวอยู่ที่ 12,000 บาทต่อตันเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับข้าวเหนียวในงวดที่7นี้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันฉะนั้นจึงไม่ได้ส่วนต่างในงวดที่7ครับ นี่คือรายละเอียดสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาปีการผลิต 2565/66 ซึ่งต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวระบุคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 พฤศจิกายน 2565 ครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับประกันรายได้ส่วนต่างข้าวงวดที่7ครับทีนี้นะครับมาดูในเรื่องของสูตรคำนวณคุณผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้นะครับแอดมินจะทำเป็นคลิปแยกต่างหากนะครับเดี๋ยวอัปเดตนะครับในคลิปถัดไปมาดูสูตรคร่าวๆนะครับสูตรคำนวณก็คือ เงินส่วนต่างข้าวแต่ละงวดนะครับ ใช้ในส่วนของวิธีการคือราคาประกันครับราคาประกันเท่าไหร่นะครับราคาประกันของข้าวแต่ละชนิดเนี่ยเท่าไหร่ลบด้วยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับก็จะได้ราคา ส่วนต่างข้าวที่เรียกว่าส่วนต่างข้าวดิบเนี่ยออกมานะครับ เป็นในส่วนของราคาดิบๆก่อนนะครับค่อยเอามาคูณกับผลผลิตเฉลี่ยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับพอได้ ส่วนต่างข้าวออกมาแล้วเนี่ยนะครับให้มาคูณกับผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ก็คือที่แอดมินได้แจ้งไปนะครับว่าทางรัฐเนี่ยเขากำหนดมาให้ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่เนี่ยนะครับเท่าไหร่ข้าวแต่ละชนิดนะครับพอคูณกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นำมาคูณกับจำนวนไร่ที่ลงเพาะปลูกนะครับจำนวนไร่ที่ลงเพาะปลูก เท่าไหร่นะครับก็คูณเข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะได้เงินส่วนต่างที่แท้จริงที่จะได้จริงออกมานะครับ สำหรับข้อชี้แจงเพิ่มเติมนะครับผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่นั้นนะครับอย่างเช่น ข้าวเปลือกหอมมะลิ360กิโลกรัมต่อไร่อย่างนี้นะครับจะต้องนำ360กิโลกรัมต่อไร่เนี่ยนะครับไปหาร 1,000 ก่อนนะครับเพราะว่าเขาคิดต่อไร่นั่นเองนะครับก็จะได้เป็น 0.36 แล้วก็เอาไปคูณส่วนต่างที่ได้นะครับแล้วก็เอาไปคูณจำนวนไร่ ที่ เราลงเพาะปลูกนั่นเองครับโดยที่เขากำหนดเอาไว้ว่าไม่ให้เกินคนละ เท่าไหร่ นะครับอันนี้ ก็อยู่ที่ในส่วนของเขากำหนด เกี่ยวกับเรื่องของจำนวนนะครับการเพาะปลูกนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ การจ่ายเงินส่วนต่างข้าวนะครับแล้วก็ ในส่วนของประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวส่วนต่างข้าวงวดที่7นะครับก็นำมาอัปเดตข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบครับสำหรับการโอนเงินประกันรายได้ชดเชยส่วนต่างข้าวงวดที่7นี้นะครับธกส.จะดำเนินการโอนเงินให้ภายใน3วันทำการคำว่า3วันทำการก็คือไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเป็นวันจันทร์อังคารพุธหน้านั่นเองครับจันทร์อังคารพุธหน้าก็จะตรงกับวันที่28 29 30 พฤศจิกายน 65 นั่นเองธกส.จะดำเนินการโอนเงินส่วนต่างข้าวงวดที่7ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศที่แจ้งเก็บเกี่ยวข้าวระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 พฤศจิกายน 65 นั่นเองครับนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดครับแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารแม่นยำเที่ยงตรงติดตามให้ตลอดจนจบแล้วก็รายละเอียดอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบให้เข้าใจตลอดครับสวัสดีครับ